นะ นายเป็นอะไรไหม เมื่อกี้มันน่ากลัวมากเลยนะนนี่นายยังเป็นมนุษย์อยู่ใช่ไหม เออเยเย่หู ตายแล้วงั้นเหรอ ใช่ คนแบบเย่หูสมควรที่จะตายแล้วแหละ ผู้หญิงคนนี้เลือดเย็นเหมือนกันแฮะ เธอพอจะรู้จักที่ที่ฉันพอจะหาข้อมูลดีๆได้บ้างไหม ฉันอยากจะหาข้อมูลอะไรนิดหน่อย คิดว่าก็ห้องสมุดโรงเรียนของนายไง นั่นคือห้องสมุดที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแล้วนะ ถึงแล้วนายจะลงตรงนี้เลยไหม นายจะทำอะไรเหรอ แล้วรถคันนี้ล่ะ นายจะเอายังไง สะสางปัญหานิดหน่อย ฉันขับรถไม่เป็น เธอเอารถไปเถอะ ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ นายเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงได้มีพลังแบบนั้น หืม ไม่ต้องตอบก็ได้ นายไปเถอะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาฉันได้นะ ฉันเพิ่มเบอร์ของฉันลงในโทรศัพท์ให้แล้ว หืม ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน นายเป็นใครกันแน่ โลกใบนี้มันแปลกๆ หน้ากากอสูรอชูราและหมาป่าคลั่งต่างก็มาจากโลกของข้า แม้กระทั่งยุงปีศาจก็ยังโผล่มาในโลกใบนี้ ข้าต้องหาข้อมูลเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่ บันทึกทั้งหมดที่นี่มีแต่เรื่องปกติ ไม่มีประโยชน์อะไรกับข้าเลย ใครเอ่ย หืม ฮะ <laughs> เธอ พี่เฟิง ฉันตามหาพี่มาสองสามวันแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้เจอตัวพี่สักที ห่วงเออไม่ไม่ใช่ เธอชื่ออันซี เป็นเพื่อนสมัยเด็กของเจ้าของร่างเดิม ห่วงเออข้าคิดว่าเป็นเจ้าซะอีก พี่เฟิงเป็นอะไรหรือเปล่า โทษที ฉันคิดอะไรเพลินไปหน่อย พี่เฟิงคืนนี้ว่างไหม วันนี้เป็นวันเกิดของฉัน เพื่อนๆเตรียมงานวันเกิดให้กับฉันด้วย พี่อยากจะไปด้วยกันกับฉันไหม ได้สิ ฉันจะไปกับเธอ ดีใจจัง ที่นี่ค่อนข้างหรูหรา เพื่อนของเธอคงจะรวยมากเลยสินะ เธอกับเพื่อนของเธอมีความสัมพันธ์ยังไงกันแน่ น่าสนใจ ขอสังเกตดูหน่อยเถอะ คุณอันซีใช่ไหมครับ เพื่อนของคุณกำลังรอคุณอยู่ที่ห้อง วี ไอ พี สิบเก้า ตามผมมาได้เลยครับ พี่เฟิงมันแพงมากเลยใช่ไหม ให้ฉันไปบอกให้เปลี่ยนสถานที่ไปที่อื่นดีไหม ไม่ต้องห่วง ไปหาเพื่อนของเธอเถอะ บางทีอาจจะมีบางอย่างกำลังเรียกหาฉันอยู่ก็ได้ อะ อันซี ในที่สุดเธอก็มาสักที ว่าแต่ด้านหลังเธอใครอะ เขาดูหล่อมากเลยนะ เขาคือเพื่อนของฉัน เย่เฟิง หืม ที่นี่ไม่แพงไปหน่อยเหรอ ขอโทษนะ แต่ฉันไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นด้วยสิ เรื่องนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก นายน้อยหูบอกกับเราว่าอาหารมื้อนี้เขาจะเป็นคนเลี้ยงเอง ตัวเอกของงานนี้ก็มาแล้ว ได้โปรดดื่มกับผมสักแก้ว ฉันดื่มไม่เก่งนะ ไม่เป็นไรหรอกนะ ไปคุยข้างนอกกับฉันหน่อย โห เย่เฟิงสินะ แก้วเมื่อกี้มียานอนหลับอยู่ แกคิดจะทำอะไรกับอันซี หรือว่ามีใครส่งแกมา แล้วแกไปทำอะไรให้คนอื่นเกลียดขี้หน้าบ้างล่ะ จะว่าไปแกก็กินยานอนหลับเข้าไปแล้ว คิดว่าแกจะเดินออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆหรือวะ เสียใจด้วย ของแบบนั้นน่ะมันทำอะไรกับฉันคนนี้ไม่ได้หรอก ถ้าแกยอมตอบคำถามมาดีๆ ฉันจะไม่ทำอะไรแก แต่ถ้าแกไม่ ไอ้โง่ แกจะทำอะไรกับฉันได้ นายน้อยกงยุ่นเฟยฝากข้อความมาถึงแกด้วยนะ ว่ารอก่อนเถอะนะ <laughs> กงยุ่นเฟย มันอีกแล้วเหรอ ฝากกลับไปบอกมันด้วยว่าขี้เกียจรอ เดี๋ยวฉันทำธุระเสร็จจะไปหามันแน่ ล้างคอรอได้เลย แกได้ยินที่ฉันพูดใช่ไหม คุณรู้สินะว่าต้องทำยังไง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อย่าลืมจ่ายค่าอาหารมื้อนี้ด้วยล่ะ ครับ ผมจ่ายแน่นอน ในเมื่อกงยุ่นเฟยส่งแกมาหาฉันถึงที่ ฉันก็จะให้ของขวัญกับมันเหมือนกัน บอกฉันหน่อยว่ามันอยู่ไหน ผมไม่ทราบครับ ปกติเขาจะติดต่อมา ตอนที่จะใช้งานแล้วค่อยบอกสถานที่ที่ใช้นัดพบ แล้วนัดเจอกันที่ไหนบ่อยที่สุด โรงงานเหล็กร้าง งั้นก็ไปที่นั่นซะ ตระกูลเย่ไม่ได้ติดต่อกับฉันมานาน มีแต่ตระกูลของอันซีคอยดูแล และช่วยเหลือฉันมาตลอด ฉันจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องกับพวกเขาเด็ดขาด ระวังระวังด้วยล่ะ แต่อย่างไรก็ตาม เธอคล้ายกับหัวเออมาก ถ้าฉันมีเวลาต้องตรวจสอบภูมิหลังของเธอสักหน่อย แต่ตอนนี้มีเรื่องต้องไปจัดการ แกคงไม่ได้มีปัญหากับฉัน เรื่องที่จะพาไปโรงงานเหล็กร้างใช่ไหม แน่นอนครับ ผมจะพานายน้อยไปส่งถึงที่อยู่แล้ว หวังว่าบทเรียนที่ฉันมอบให้แกวันนี้ มันคงจะพอที่จะทำให้แกว่านอนสอนง่ายขึ้นนะ นี่ แกคงไม่รู้ถึงความน่ากลัวของเขาสินะ เย่เฟิง แกได้ตายแน่ หืม ใครกัน คุณเย่ แย่แล้วครับ เจ้านายเฟยเชียนหายตัวไปแล้วครับ หมาป่าคลั่ง เมื่อกี้พูดว่าอย่างไงนะ จะอ้วนหายตัวไปงั้นเหรอ นายน้อยเย่ครับ พวกเรามาถึงแล้ว แกเข้าไปกับฉัน นายน้อยอย่าล้อผมเล่นแบบนั้นสิครับ ผมผมไม่กล้าหรอก นี่ใช่โทรศัพท์ของแกหรือเปล่า พอดีฉันเก็บได้นะ แกแกเอาโทรศัพท์ของฉันไปตั้งแต่เมื่อไหร่ กงยุ่นเฟยแกให้ของขวัญฉันมามากแล้ว วันนี้ฉันจะตอบแทนแกคืนบ้าง ออกมาเจอกันหน่อยสิ ไม่วะ ยังไงซะคืนนี้แกก็ต้องตายอยู่แล้ว กล้าตัดสายฉันงั้นเหรอ อาจารย์โทรศัพท์ของฉัน ฉันยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่แต่ก็มีพวกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงสองคนมาก่อกวนฉันคนนี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ล้วนเป็นฝีมือของนายน้อยตระกูลกง ใช่ใช่แล้วถ้ารู้แบบนั้นแล้วแกก็ทำตัวให้มันดีๆหน่อยไม่อย่างนั้นลูกพี่ของฉันไม่ปล่อยแกไปง่ายๆแน่ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำเตือน แต่ไม่ต้องห่วงฉันหรอก ส่วนแกหลับให้สบายซะ ฮะ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า ที่แกต้องเจอเรื่องแบบนี้เพราะแกเลือกคบเพื่อนผิดคนยังไงล่ะ ถ้าเป็นพูดดีแกแค่ไม่กล้าสู้กับพี่เฟิงแบบซึ่งๆหน้า ก็ใช่ละเซ่ใครจะไปคิดว่ามันจะสะกดจิตคนได้วะ แล้วมันทำให้ฉันต้องคุกเข่าต่อหน้าคนอื่นโทษของมันคือต้องตายเท่านั้น พี่ชายของฉันโกรธแค้นเย่เฟิงมาก ถึงได้เชิญคนคนนี้มาจัดการมันโดยเฉพาะ นี่คืออสรพิษหกดัชนีเป็นบุคคลพิเศษที่เทียบกับคนธรรมดาแบบแกแล้วแกมันแค่มดปลวก สวัสดีเจ้าหมูตอน โอ้เธอรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีบางอย่างแปลกๆโห จะเก่งเหมือนที่โมไหมนะ ทั้งหมดนี้เป็นแผนของกลยุ่นเฟยสินะ แกมาที่นี่จริงๆด้วยไม่ไปตามที่พี่บอกเลย พี่เฟิงระวัง อสรพิษหกดัชนีหายตัวไปไหนแล้ว หืม กงยุ่นเฟยมันคิดอะไรอยู่ถึงได้ส่งคนเชิดหนอนน้อยมาจัดการกับฉันละเนี่ย ปากดีใช้ได้เลยนี่หว่า เออแกคือผู้บ่มเพาะสินะ ฮะ นั่นเป็นอะไรนะ ดูเหมือนว่าแกจะไม่รู้จักสินะ สงสัยต้องเก็บมันไว้สอบถามข้อมูลสักหน่อย ทำได้แค่นี้เองเหรอ นี่ไอ้เวรนี่เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่ ก็เข้ามาสิ แกนี่เหมือนน่ารำคาญ กิ่งคอบล่า จงออกมา หมดเวลาเล่นของแกแล้วเดี๋ยวฉันจะส่งแกไปลงนรกแบบฟรีๆเลย ฉันเริ่มเบื่อแล้วนะรีบๆทำให้มันจบๆเถอะ เจ้าเหมียวอาหารค่ำของแกอยู่นั่นแล้ว ตั้งแต่ดูดซับพลังจากหยกเลือดของอาจารย์ฟางมันก็เริ่มเติบโตด้วยสติปัญญาของตัวเองและก่อตัวเป็นสัตว์วิญญาณถึงแม้จะใช้มาช่วยในการกลั่นยาไม่ได้ แต่อย่างน้อยก็ยังมีประโยชน์ในการต่อสู้ ทิกเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาดูกันว่าใครแข็งแกร่งกว่ากัน คิงคอบบ้าจัดการมันซะ เย่เฟิงชีวิตของแกอยู่ในกำมือของฉันแล้ว <laughs> มันแค่ผู้ใช้สัตว์อสูรระดับต่ำจะมาเทียบกับฉันงั้นเหรอ จะบอกอะไรให้ ฉันไม่จำเป็นต้องยืนควบคุมสัตว์อสูรแบบแกวะ ฮะ แกไม่ต้องยืนควบคุมสัตว์อสูรงั้นเหรอ ก็แน่สิวะฉันกับแกเป็นคนละชั้นกัน ก็แกทำแบบนี้ได้ยังไง บ้าเอ้ย ถูกขัดจังหวะ ฉันไม่สามารถควบคุมอสูรของตัวเองได้ แกยังไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอ ว่าเรามันคนละชั้น แกไปเรียนวิชานี้มาจากไหนกันใครเป็นคนสอนแกทำไมฉัน ถึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียง จากนรกยังไงล่ะ งั้นฉันจะเป็นคนส่งแกกลับไปยังนรกเอง ตายซะเถอะ อย่างนั้นเหรอ อึกบังอาจ <laughs> คิงคอบบ้า กลับมา นี่คือท่าสุดยอดของฉันแกเตรียมตัวตายได้เลย สกาเลตคิงคอบบ้า กลับมา ฮ่าฮ่าฮ่าเย่เฟิงวันนี้คือวันตายของแกคนแบบแกต้องโดนแบบนี้ เพราะพี่เฟิง มหาเวททารกปีศาจ ไม่นะ สกาเลตคิงคอบราของฉัน แกแกเป็นใครกันแน่ ในเมื่อแกกล้าหันคมเขี้ยวใส่ฉัน ก็อย่าหวังที่จะหนีไปจากฉันได้ อุ้ย ก็อย่างที่ฉันบอกไงว่าฉันมาจากขุมนรก ไม่ต้องห่วง ฉันยังไม่ฆ่าแกหรอก ยินดีต้อนรับสู่ขุมนรก อย่าอย่าฆ่าผมเลยครับผมยอมทำทุกอย่างที่ท่านบอกเลยทท่านเย่ได้โปรด ผมยังไม่อยากตายอย่าฆ่าผมเลย ในเมื่อแกกล้าพูดถึงขนาดนี้ ฉันก็มีบางอย่างให้แกทำบบอกผมมาได้เลยผมผมยอมทำทุกอย่าง จงกลายมาเป็นระเบิดให้ฉันซะ เออ เหรอ แกทำอะไรกับฉัน ร่างกายมัน รู้สึก แปลกๆฉันขอชื่นชม เลือดของแกนี่มันเข้มข้นดีจริงๆนายน้อยกงจ้าฉันขอฝากของขวัญไปให้พี่ชายแกหน่อยสิ พี่เฟิงห้ามปล่อยให้กงหวูกลับไปหาพี่ชายของมันได้นะไม่งั้นมันต้องกลับมาล้างแค้นแน่ ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างมันอยู่ในเงื้อมมือของฉันอยู่แล้ว เย่เฟิงแกคิดจะทำอะไรฉัน ปล่อยฉันไปซะ เดี๋ยวในอนาคตฉันจะมาตอบแทนแกทีหลัง ฉันไม่ทำอะไรแกหรอก แค่จะฝากของไปให้พี่ชายของแกเท่านั้นเอง จะกินอะไร ก็แค่ของขวัญเล็กๆที่ฉันอยากจะมอบให้พี่ชายของแกก็แค่นั้นเอง กลับไปหาพี่ชายของแกซะ ไปหาพี่ชาย ตอนนี้แกกลับไปได้แล้ว พี่ฟงจะปล่อยมันไปแบบนี้จริงๆเหรอ ขอโทษนะที่ฉันต้องทำให้นายมาเจอเรื่องแบบนี้ ไม่เป็นไรหรอก ผมรู้อยู่แล้วล่ะว่าพี่เฟิงจะต้องมาช่วย ตอนนี้เรากลับบ้านกันเถอะ เดี๋ยวสิ ไม่ประคองผมหน่อยเหรอ ผมบาดเจ็บนะ ขอไม่เจ็บแล้ว บาดแผลก็หายไปหมดแล้วด้วย พี่เฟิงเมื่อกี้ทำอะไรกับร่างกายของฉัน พี่เฟิงปล่อยเจ้ากงหูไปแบบนั้น ไม่กลัวมันจะไปจ้างคนมาแก้แค้นเลยงั้นเหรอ และเจ้าแมวเหวของพี่เฟิงมันหายไปไหนแล้ว นี่พี่เฟิงตอบหน่อยสิ ไปหาพี่ชาย ไปหาพี่ชาย แต่ว่านายน้อยกงบูดูแปลกๆไปนะ อย่าไปสนใจเลย เรารีบทำงานตรงนี้ให้เสร็จๆ แล้วรีบไปกันเถอะ ก็ได้ ไปหาพี่ชาย ไปหาพี่ชาย <laughs> เจ้าน้องชาย มีอะไรงั้นเหรอ ไอ้เย่เฟิงมันตายแล้วใช่ไหม ไปหาพี่ชาย เอาของขวัญให้พี่ชาย ฮะ แกพึมพำอะไรอะ แกดูแปลกๆไปนะ แล้วไอ้เจ้าอสรพิษหกดัชนีไปไหนล่ะ ทำไมถึงไม่กลับมาด้วยกัน เอาของขวัญให้พี่ชาย ฮะ นี่แก นี่แกพกอะไรมาด้วยฟะ ไปหาพี่ชาย พี่ เย่เฟิง จะจะไปยกโทษให้แกเด็ดขาด ตึกหงไห่ อาจารย์ฟางชวนฉันมาทานอาหารเย็นด้วยทำไมกันนะ บางทีเราอาจจะได้เบาะแสเกี่ยวกับตระกูลกงเพิ่มก็ได้ เย่เฟิงทางนี้ หืม นี่ใครอีกแล้วเนี่ย นี่คือเพื่อนสนิทของฉันเอง ชื่อว่าฉินเสวยนัดทานข้าวครั้งนี้ ฉันกับเธอเป็นคนชวนนายมาเอง ฉันทำเพื่อขอบคุณนาย ส่วนเธอมีเรื่องอยากจะถามนายนิดหน่อยนะ เออ คุณคนสวยทั้งสองมานั่งจ้องผมขนาดนี้ นี่เรียกให้ผมมาทานข้าวจริงๆใช่ไหมเนี่ย เพื่อนสนิทของฉันได้ยินมาว่านายช่วยจัดการยุงปีศาจให้ เธออาจจะพูดว่าเจ้าแมลงนั่นมันอันตรายมาก ฉันเลยรู้สึกว่าต้องเลี้ยงข้าวนายเพื่อเป็นการขอบคุณนะสิ อืม ฉันเป็นแพทย์ค่ะ เป็นคนคอยดูแลองค์กรโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเจียง เรื่องยุงปีศาจคนภายนอกยังไม่ได้รู้จักมากนัก คุณรู้เรื่องนี้มาจากไหนเหรอคะ บอกไม่ได้ ถ้าคุณอธิบายให้ชัดเจนไม่ได้ ฉันคิดว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องที่มียุงปีศาจโผล่ออกมา ไม่เกี่ยวกับผมเลยครับ ขอบคุณที่มีน้ำใจที่คิดจะตอบแทนโดยการใส่ร้ายผมแบบนี้ ผมมีธุระที่ต้องทำขอตัวก่อน นี่เย่เฟิงอย่าเพิ่งไปสิ เย่เฟิงรอก่อนสิ หา แล้วนี่ใครอีกแล้วเนี่ย ผมไปจี้กัวจากตระกูลไป ยินดีที่ได้พบคุณเย่ครับเรื่องของผู้อาวุโสตระกูลไปเมื่อครั้งก่อนก็คงต้องขอให้คุณเย่ช่วยชีวิตเขาด้วยครับ คุณไป นี่คุณ เรายังไม่รู้ที่มาที่ไปของคนคนนี้เลยนะคะ อธิการบดีฉินอย่าเพิ่งพูดอะไรดีกว่าครับ คนนี้เป็นแขกคนสำคัญของตระกูลไปครับ ไปกันเถอะ เรื่องผู้อาวุโสตระกูลคุณคงรอช้าไม่ได้ เชิญครับคุณเย่ เย่เฟิง ฉันขอดูวิธีการรักษาของคุณได้ไหมถ้าคุณรักษาหายฉันจะยอมรับให้คุณเป็นอาจารย์ของฉัน ก็แล้วแต่สิ ขอแค่ว่าตระกูลไปจะไม่ว่าอะไรนะนะ นายน้อยเขาตามตระกูลไปไปแล้วครับเอายังไงดี ตามไปไปรอมันอยู่ที่ตระกูลไป กล้าต่อต้านฉันงั้นเหรอ เมื่อคืนนี้ตึกการค้าในเขต ซี บี ดี ของเมืองฉันเกิดระเบิดขึ้นมากระทันหัน ทั้งตึกแหลกละเอียดเป็นผุยผงทางตำรวจก็กำลังหาสาเหตุ แกมันก็แค่คนที่ตายไปแล้วแต่วิธีตายนะฉันจะเป็นคนเลือกให้แกเอง ไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อคุณนะแต่คุณบอกว่าคุณรักษาได้มันฟังดูเหลือเชื่อเกินไป นี่เป็นอาการที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกยังไม่สามารถหาทางรักษาได้เลยนะ ในฐานะที่ฉันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเป็นแพทย์ประจำตัวของผู้อาวุโสไปฉันจะไม่ยอมให้คุณเอาเขาไปเป็นหนูทดลองหรอกนะ งั้นก็จับตาดูให้ดีๆก็แล้วกัน ถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลย ยังไงฉันก็จะรักษาเขาให้หาย คุณเย่ต้องขอให้คุณช่วยแล้วล่ะครับ ผู้อาวุโสเขา ออกมา อืมนะนี่มันคืออะไรกัน ไม่ต้องตกใจไปนี่เป็นสิ่งสำคัญในการช่วยท่านอาวุโสอย่าดูแคลนมันเลย เอาถ้วยมา อืม ไป รีบไปเอาถ้วยมา เด็กดีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เอาให้ท่านอาวุโสดื่มซะอาการจะหายเป็นปลิดทิ้ง คุณหมายความว่า ดื่มเลือดของสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็จะหายหรือครับ ใช่แค่ดื่มเข้าไปก็หายเลย ต่อไปก็ระวังแผนการร้ายๆของตระกูลกงด้วยล่ะ ตระกูลกงมีอิทธิพลมากขนาดนั้นเลยเหรอพวกแกกลัวเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ตระกูลกงน่ะไม่น่ากลัวหรอก ที่น่ากลัวคือตระกูลหลิง แห่งเจียงหนานที่อยู่เบื้องหลังตระกูลกงต่างหาก ตระกูลหลิงสินะ